นักเรียนทุกคนสามารถเดินชมนิทรรศการต่างๆ ได้เลยนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆ รู้จักคุณพ่อกาโลเดลาโตเล ผู้ก่อตั้งโรงเรียนของเรา เอาล่ะ เอาล่ะ เมื่อทุกคนเข้าใจแล้ว แยกย้ายกันเดินชมนิทรรศการได้เลยค่ะ
ก็แค่คุณพ่อคนหนึ่ง จะพิเศษตรงไหนกัน
หากเธอกล้าเปิดใจ เธอจะได้รู้อะไรมากกว่าที่เธอคิด ประวัติศาสตร์จะเผยให้เห็นมากกว่าตัวอักษร
เรื่องราวชีวิตของคนคนหนึ่ง เรื่องราวที่เปี่ยมด้วยความรัก ความศรัทธาต่อพระมารดามารี มือที่ไม่เคยห่างจากสายประคำเลย ภาวนาทุกเช้าค่ำ ทุกๆวัน และทุกๆเวลา บุคคลท่านนั้นก็คือ คุณพ่อกาโลเดลาโตเลที่รักของเรา ในขณะที่คุณพ่อยังมีชีวิตอยู่ คุณพ่อได้มอบชีวิต ทั้งกายและใจถวายสิ้นแด่พระเจ้า เพื่อปฏิบัติภารกิจแห่งรัก เหมือนดั่งพระเยซูเจ้า ที่พระองค์ทรงพลีพระชนม์บนไม้กางเขน และคุณพ่อได้มอบมรดกชิ้นสุดท้ายที่สำคัญให้กับลูกๆของคุณพ่อ นั่นก็คือคำสอนของคุณพ่อ และบ้านพระแม่มารีสาทรหลังนี้ เมล็ดพันธุ์ที่พ่อปลูก แตกกิ่งเป็นต้นไม้ใหญ่ ซึ่งได้นำความหวัง ความรัก มาสู่พวกเราลูกๆของท่าน จากอดีตจนถึงปัจจุบัน พระแม่มารีภูมิใจเสนอ หนึ่งความหวัง หนึ่งหัวใจ พลังยิ่งใหญ่จากพ่อกาโล
กาโลเกิดเมื่อวันที่ 9 กรกฎาคม คริสตศักราช 1900 ที่เมืองเชนุสโก ประเทศอิตาลี มีพี่น้องเดียวกัน 7 คน กาโลเป็นคนที่ 4 บิดาชื่ออันโตนิโอ และมารดาชื่อฟิโลเมนามายี ประกอบอาชีพเกษตรกรรม ชีวิตวัยเด็กของคุณพ่อเต็มไปด้วยความศรัทธาร้อนรน รักการภาวนา และสวดสายประคำ ทุกวันอาทิตย์ วัดเต็มไปด้วยสัตบุรุษที่มาร่วมพิธีกรรมกันอย่างคับคั่ง จนกระทั่งล้นออกมานอกวัด ครั้งหนึ่ง คุณพ่อกาโลได้บอกกับคุณแม่ว่า
คุณแม่ครับ คุณแม่ครับ โตขึ้นลูกอยากเป็นพระสงฆ์เพื่อจะได้ไม่ทำบาปครับ
สิ่งหนึ่งที่ช่วยหลอมจิตใจของกาโลให้มีความมุ่งมั่นที่จะเป็นคนดีเสมอคือ การที่ได้มีโอกาสใกล้ชิดและพูดคุยกับคุณพ่อที่ประจำอยู่ที่วัด ในช่วงบรรยากาศสงคราม ขณะนั้นคุณพ่อกาโลอายุ 16 ปี จึงอยู่ในเกณฑ์ที่จะต้องไปเป็นทหารรับใช้ชาติด้วย ในขณะที่คุณพ่อเป็นทหาร กาโลไม่ได้ละเลยหน้าที่แห่งการเป็นคริสตชน เขามักสวดสายประคำและขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า ด้วยความไว้วางใจเยี่ยงลูกต่อพ่อ หลังจากปลดประจำการทหารของคุณพ่อ ก็ต้องมาดูแลบิดาที่ป่วยหนัก จนกระทั่งบิดาได้สิ้นชีวิตไปด้วยความสงบ ถึงแม้ว่าจะพยายามดำเนินชีวิตเป็นปกติ แต่กาโลก็อดกังวลถึงอนาคตไม่ได้ จึงเพิ่มความร้อนรนในการปฏิบัติกิจศรัทธา และไปวัดบ่อยขึ้น จนกระทั่งวันหนึ่ง คุณพ่อผู้ฟังแก้บาปเรียกเข้าไปพบ คุณพ่อได้พูดอย่างชัดเจนว่า
ฟังให้ดีและจำไว้ เธอจะต้องสละทุกอย่าง ครอบครัว การงาน และไปสมัครเรียน เพื่อบวชเป็นพระสงฆ์ เมื่อเป็นพระสงฆ์แล้ว เธอต้องตั้งคณะ ถึงตอนนั้นถ้าพ่อยังมีชีวิตอยู่ พ่อจะมาช่วยเธอด้วย กลับไปคิดเรื่องนี้ให้ดี พ่อมั่นใจว่านี่คือเส้นทางที่เธอต้องเดิน
วันหนึ่ง กาโลก็ได้แจ้งคุณแม่ถึงการตัดสินใจที่จะบวชเป็นพระสงฆ์ คุณแม่ไม่ได้คัดค้านแต่อย่างใด เพียงแต่พูดว่า
ถ้าเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่จะเรียกลูกให้ติดตามพระองค์ในฐานะสงฆ์ และลูกตัดสินใจที่จะตอบรับการเรียกของพระองค์ แม่ก็สนับสนุนลูกด้วยคำภาวนา แม่ขออย่างเดียว อย่าทำให้แม่ต้องเสียใจเหมือนกับแม่หลายคนต้องเสียใจ เมื่อเห็นลูกที่ไปเรียนเพื่อจะเป็นพระสงฆ์ แต่แล้วก็ต้องเลิกลากลับมา
คุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ลูกมั่นใจว่าคำภาวนาของคุณแม่ร่วมกับความช่วยเหลือของพระมารดาเจ้าสวรรค์ จะทำให้เกิดอัศจรรย์ได้
วันที่ 3 ธันวาคม คริสตศักราช 1923 กาโลได้ล่ำลาคุณแม่และออกจากบ้านเพื่อเดินทางไปเข้าบ้านเณรซาเลเซียนที่เมืองอีเวนอา เมื่อจบหลักสูตรการอบรมของบ้านเณรแล้ว กาโลได้ถูกเลือกให้ไปเป็นธรรมทูตที่ประเทศจีน ฮ่องกง และคณะเดินทางไปต่อยังมาเก๊า กาโลและคณะเดินทางมาถึงท่าเรือกรุงเทพ เช้าตรู่ของวันที่ 26 ตุลาคม คริสตศักราช 1927 วันที่ 26 มกราคม คริสตศักราช 1936 คุณพ่อกาโลและเพื่อนอีก 7 คน ได้รับศีลบวชเป็นพระสงฆ์โดยพระคุณเจ้าเรเนเปรอส ประมุขแห่งมิสซังสยาม หลังจากที่ได้บวชเป็นพระสงฆ์แล้ว คุณพ่อกาโลได้รับคำสั่งให้ไปช่วยงานที่วัดแม่พระบังเกิดบางนกแขวก วัดแม่พระองค์อุปถัมภ์ท่าว่ากาญจนบุรี ตามลำดับ หลังจากที่ได้รับอนุญาตให้ตั้งคณะนักบวชได้แล้ว คุณพ่อกาโลก็เริ่มจัดหาที่ดินเพื่อขยายกิจการของคณะ และจัดตั้งโรงเรียนด้วยมือเปล่า น่าจะถือว่าเป็นความหวังลมๆแล้งๆ แต่สำหรับคุณพ่อกาโลแล้ว คุณพ่อเชื่อและมั่นใจว่าหากกิจการนี้เป็นประสงค์ของพระเจ้า พระองค์จะประทานความช่วยเหลือและชี้ลู่ทางให้อย่างแน่นอน สายประคำที่คุณพ่อและสมาชิกสวดได้ทำในสิ่งที่ไม่น่าเป็นไปได้เกิดขึ้น คุณพ่อสามารถซื้อที่ดินศรีจันทร์และเริ่มก่อสร้างโรงเรียนแห่งแรกที่เขตพระโขนง เมื่อมีคนถามคุณพ่อด้วยความแปลกใจว่า
คุณพ่อสามารถทำสิ่งนี้ได้อย่างไร
ชีวิตที่ผ่านมาสอนให้พ่อรู้ว่า พ่อต้องพึ่งพาความช่วยเหลือจากสวรรค์มากกว่าความช่วยเหลือของมนุษย์ เพราะว่าความช่วยเหลือมาจากสวรรค์นั้นมั่นคงและถาวร ส่วนมนุษย์นั้นจะพึ่งได้ก็เฉพาะในบางอย่างเท่านั้น เพราะมนุษย์ทุกคนมีขีดจำกัด
คณะสงฆ์ที่ประจำอยู่ที่สำนักมิสซังต่างประเทศ พากันประหลาดใจที่คุณพ่อกาโลทำทุกอย่างตัวคนเดียว คุณพ่อกาโลก็ชูสายประคำในมือให้พวกเขาดู และพูดว่า
ผมไม่ได้อยู่ตามลำพังเพียงคนเดียว ผมมีสายประคำอยู่ในมือเสมอ เพื่อติดต่อกับพระราชินีแห่งสวรรค์ ผมจึงได้รับทุกอย่างจากพระแม่ เพราะพระแม่ทรงเป็นพระมารดาของเรา จึงพร้อมที่จะช่วยเหลือเราทุกครั้งที่เราวิงวอนขอพระแม่ด้วยความไว้วางใจ
โรงเรียนแห่งแรกที่ศรีจันทร์ดำเนินกิจการไปด้วยดี แม้ว่าในช่วงปีแรก ๆ จะยังไม่มีกำไร และสมาชิกของคณะยังไม่มีวุฒิทางครูเลย ในเวลาเดียวกัน คุณพ่อก็เริ่มมองหาที่ดินเพื่อสร้างโรงเรียนแห่งที่สอง ด้วยความไว้วางใจในความช่วยเหลือของพระเจ้าและพระมารดา
ในปีคริสตศักราช 1954 คุณพ่อกาโลสามารถซื้อที่ดินที่ตรอกจันทน์และได้สร้างอาคารเรียนสำหรับโรงเรียนใหม่ พร้อมที่จะรองรับนักเรียนได้จำนวน 300 คน หลังจากที่สร้างโรงเรียนพระแม่มารีสาทรซึ่งเป็นโรงเรียนหลังที่สองแล้ว คุณพ่อกาโลได้หยุดงานอื่น ๆ และให้เวลากับการตั้งคณะ และการอบรมสมาชิก ซึ่งในวันที่ 3 ธันวาคม คริสตศักราช 1954 ก็ได้รับการรับรองในนามว่า คณะธิดาพระราชินีมาเรียผู้นิรมน
วันที่ 4 เมษายน คริสตศักราช 1984 หลังจากที่คุณพ่อต้องล้มป่วย และได้รับความทุกข์ทรมานเป็นเวลาช้านาน คุณพ่อกาโลก็ได้คืนดวงวิญญาณแด่พระเจ้า
นี่เรากลับมาแล้วเหรอเนี่ย
แกเป็นอะไร ทำไมหน้าซีดจัง
เราเข้าใจแล้วว่าทำไมพ่อถึงเป็นที่รักของใครต่อใคร พ่อใช้ชีวิตด้วยความรักและความหวังในพระแม่ จนคุณพ่อสามารถก่อตั้งคณะธิดาพระราชินีมาเรียผู้นิรมน ทั้งยังได้ก่อตั้งโรงเรียนพระแม่มารีสาทรแห่งนี้ด้วย
เด็กๆ มารวมกันตรงนี้ค่ะ หลังจากเดินชมนิทรรศการกันแล้ว พวกเรามีความรู้สึกอะไรจะเล่าให้เพื่อนๆฟังไหมคะ
หนูค่ะ หนูดีใจมากเลยค่ะ ที่ได้มีโอกาสมาเรียนที่โรงเรียนพระแม่มารีสาทรแห่งนี้ มีคุณพ่อผู้เป็นแบบอย่าง ทั้งในเรื่องการเชื่อฟัง และมีความหวังในแผนการของพระเจ้า พวกหนูจะตั้งใจเรียนและส่งต่อความรักให้คนรอบข้างเสมอเลยค่ะ
ดีมากเลยค่ะ คุณครูดีใจที่พวกหนูได้รู้จัก และรักในคุณพ่อกาโลเดลาโตเล บิดาผู้เป็นสะพานแห่งความหวังของพวกเรา ชาวพระแม่มารีสาทรทุกคน เด็กๆ อย่าลืมนำคำสอนของคุณพ่อมาปฏิบัติในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าหากใครอยากรู้จักคุณพ่อเพิ่มเติมอีก สามารถไปศึกษาได้ที่บ้านพ่อ ตรงสวนหน้าโรงเรียนเราเลยนะคะ
ความหวังดำรงอยู่ในหัวใจ แม้วันนี้จะเป็นเช่นใด แต่เชื่อมั่นสิ่งใหม่จะบังเกิดมา ไม่มีสิ่งใดที่จะพัดพาทำให้เราจากลา ห่างจากความรักของพระองค์แบ่งรักกับคนที่อยู่รอบกายไม่มีใครต้องเดียวดาย ให้รอยยิ้มลบล้างความเหงา แบ่งปันเติมความฝันทำลายความเศร้าสร้างสันติสุขให้โลกเราเปิดทางสู่อนาคตไกล เป็นเครื่องหมายที่ชัดเจนของช่วงเวลานี้ในปีแห่งพระพรที่เรามั่นใจว่า ความหวังนี้ไม่ทำให้เราผิดหวังเพราะพระคริสต์ทรงเป็นพลัง ให้เราได้ก้าวเดินต่อไปความหวังนี้ที่พระเจ้าประทานให้ จะเต็มเปี่ยมในหัวใจ ของคนทุกคนที่พร้อมก้าวตาม จะเป็นใคร ผู้ยากไร้ผู้หมดหนทางผู้สิ้นหวังเดียวดายอ้างว้าง ผู้มองไม่เห็นเส้นทางจะก้าวไปจะพา ความหวังและกำลังใจ เพื่อทุกคนจะพบสิ่งใหม่ จากบรรดาผู้จาริกแห่งความหวัง เป็นเครื่องหมายที่ชัดเจนของช่วงเวลานี้ในปีแห่งพระพรที่เรามั่นใจว่า ความหวังนี้ไม่ทำให้เราผิดหวังเพราะพระคริสต์ทรงเป็นพลัง ให้เราได้ก้าวเดินต่อไปความหวังนี้ที่พระเจ้าประทานให้ จะเต็มเปี่ยมในหัวใจ ของคนทุกคนที่พร้อมก้าวตาม ความหวังนี้ไม่ทำให้เราผิดหวังเพราะพระคริสต์ทรงเป็นพลัง ให้เราได้ก้าวเดินต่อไปความหวังนี้ ที่พระเจ้าประทานให้ จะเต็มเปี่ยมในหัวใจ ของคนทุกคนที่พร้อมก้าวตาม